นะวิเคราะห์ไอน้ำในอากาศแห่งหนึ่งทำได้โดยการเปิดถังขนาด 10 ลิตรไว้ที่ระดับน้ำทะเล จากนั้นปิดถังให้สนิทและนำไปเชื่อมต่อกับถังสุญญากาศอีก 10 ลิตร อีกใบหนึ่งท่อเล็กมากนะมีสารดูดความชื้นไว้มากเกินพอ เมื่อปล่อยให้อากาศถ่ายเทเข้าสู่สมดุล2ถังวัดความดันได้ 0.48 ทั้ง2ถังเลยนะครับทั้ง2ถังเลยทั้ง2อากาศที่นำมาวิเคราะห์นี้มีไอน้ำเป็นองค์ประกอบอยู่ประมาณร้อยละเท่าใดโดยปริมาตรกำหนดผลคูณ RT เป็น 25 โดยไม่พิจารณาปริมาตรของท่อขนาดเล็ก แค่อ่านโจทย์ก็เหนื่อยแล้วนะครับนะอ่านโจทย์ก็เกือบหมดไป 2 นาทีแล้วเราต้องทำความเข้าใจโจทย์อีก แล้วค่อยเริ่มใช้ความรู้เคมีทำการคำนวณลูกอ่ะไปดูกันเริ่มต้นจากถังขนาด 10 ลิตรก่อนนะถังขนาด 10 ลิตรนะเปิดเอาไว้ที่ระดับน้ำทะเลแปลว่า 1 บรรยากาศโจทย์จงใจมากๆลูกนะครับนะ10 ลิตร 1 บรรยากาศ อากาศเข้าไปเต็มเลยนะอากาศนะมีทั้งไนโตรเจนออกซิเจนไอน้ำลูกจากนั้นนะครับเขาต่อท่อเล็กๆนะครับไม่นับปริมาตรท่อลูกไม่นับปริมาตรท่อ ไปยังอีกถังหนึ่งนะครับอีก 10 ลิตรลูกนะอีก 10 ลิตร นะวัดความดันของทั้งสองถังได้เรียบร้อยเมื่อดูดความชื้นออกก็คือเมื่อกี้มีทั้งไนโตรเจนนะครับไนโตรเจน มีออกซิเจนนะมีน้ำแต่พอใส่สารดูดความชื้นไปปุ๊บเหลือแค่ไนโตรเจนกับออกซิเจนแปลว่าน้ำหายไปนั่นเองลูกนะ10 ลิตรนี้นะ พอเปิดท่อต่อที่ตรงนี้มีสารดูดความชื้นมันจะดูดความชื้นเอาไว้ทำให้ความดันต้องลดลงนะครับเหลือแค่ 0.48 ทั้ง2ถัง ถังแรกก็ 0.48 ถังที่2ก็ 0.48 แปลว่า2ถังต้องได้ความดันรวมทั้งสิ้นเท่ากับ 0.96 ลูกนะเท่ากับ 0.96 ลูก เพราะมัน2ถังไงถังละ 0.48 แปลว่ารวมทั้งสิ้นได้ 0.96 ATM ลูก เฮ้ย แล้วทำไมมันหายไปไหนล่ะอาจารย์มันต้องความดัน ที่ระดับน้ำทะเลมันต้อง1 ATM สิ ก็เป็นความดันที่เกิดจากทั้งไนโตรเจนช่วยดันออกซิเจนช่วยดันน้ำช่วยดันพอหนูเอาไปต่อท่อที่มีสารดูดความชื้นมันดูดเอาน้ำออกไปลูกความดันที่เหลือจึงเหลือของแค่ไนโตรเจนกับออกซิเจนเท่านั้นความดันจึงไม่ถึง1 ATM เหลือเพียงแค่ 0.96 แปลว่าความดันหายไป 0.04 ATM ลูกนะครับซึ่งเป็นน้ำ เพราะฉะนั้น แปลว่ามี PI น้ำอยู่ 0.04 ATM ลูก แปลว่าใน 1 ATM แท้ๆที่มีทั้งไนโตรเจนออกซิเจนแล้วก็มีน้ำอยู่เนี่ย1 ATM แท้ๆเนี่ยมีไอน้ำอยู่ 0.04 ถามว่ามีไอน้ำอยู่ร้อยละเท่าไหร่จบแค่นั้นเลยนะโจทย์ที่อ่านมายาวนานมากนะเป็นกิโลนะจริงๆแล้วจบเหลือแค่นี้เลยเพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ไอน้ำลูกนะเปอร์เซ็นต์ไอน้ำ มีค่าเท่ากับ 0.04 นะหารด้วย 1 ATM คูณด้วย100มีค่าเท่ากับนะ 4% ลูก 4% ตอบข้อ 4 เนี่ยหนึ่งข้อยาวๆของสสวทที่อ่านโจทย์คุณวิคำนวณเหลือแค่นี้2บรรทัดลูกแต่มันต้องอาศัยความเข้าใจในความรู้เรื่องเคมีด้วย